เต่าร้างแดง ชื่อพื้นเมือง เต่าร้างแดง ชื่อวิทยาศาสตร์ คาริโอตาไมทิส ชื่อวง กามมี่ ลักษณะวิสัย เป็นไม้ปาล์ม บริเวณที่พบคือบริเวณหน้าอาคารรวิจันทร์ข้างร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ต้นเต่าร้างแดง จัดเป็นพันธุ์ไม้ประเภทปาล์ม ต้นแตกกอมีความสูงได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร และลำต้นมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร มักขึ้นเดี่ยวๆ หรือแตกกอเป็น สองถึงสี่ ต้น ลำต้นตั้งตรง ไม่แตกกิ่ง มีลักษณะเกลี้ยงเป็นสีเขียวถึงสีเทาอมเขียว เป็นปาล์มที่มีอายุสั้น หลังออกดอกเป็นผลแล้วต้นจะค่อยๆตายไป ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและแยกกอ เป็นไม้กลางแจ้ง ชอบดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำดี มีเขตการกระจายพันธุ์กว้าง พบได้ตั้งแต่อินเดีย พม่า หมู่เกาะอันดามัน อินโดนีเซีย ภูมิภาคอินโดจีน มาเลเซีย และทางตอนใต้ของจีน ส่วนในประเทศไทยพบขึ้นกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ โดยมักพบขึ้นตามป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น ป่าเสื่อมโทรม ริมลำธารตามที่ลุ่ม และตามแนวหลังป่าชายเลนที่ติดกับป่าบกหรือป่าพุ สรรพคุณของเต่าร้างแดง ชาวเขาเผ่าเย้าจะใช้รากเต่าร้างแดงน้ำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง หัวอ่อนหัวอ่อนใช้กินเป็นยาแก้ไข้จับสั่น บำรุงตับและปอด หัวอ่อนมีสรรพคุณช่วยทำให้รู้สึกอบอุ่นมากขึ้น จึงนิยมนำไปรับประทานในช่วงที่เป็นไข้หนาว เพื่อช่วยเพิ่มความอบอุ่นและช่วยให้หายจากอาการดังกล่าวได้ไวขึ้น หัวและรากเต่าร้างแดงมีรสหวานเย็นขม มีสรรพคุณเป็นยาแก้ตับทรุด ช่วยดับพิษที่ตับ ปอด และหัวใจพิการได้ดี บางข้อมูลระบุด้วยว่า รากและหัวมีสรรพคุณเป็นยาแก้กาฬโรคขึ้นปอด แก้หัวใจพิการ แก้ม้ามพิการ และอาการช้ำใน หัวมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงตับ แก้การขึ้นที่ตับแก้ช้ำใน และช่วยบำรุงหัวใจ ผลแก่ใช้ตำพอกแผล ช่วยในการสมานแผล ทำให้แผลแห้งและตกสะเก็ดไวยิ่งขึ้น รวมทั้งช่วยป้องกันบาดทะยักอีกด้วยเช่นกัน หรือถ้าเป็นหิดก็ให้ใช้ผลที่ฝานแล้วมาทาแก้หิด กลาก เกลื้อน ส่วนอีกวิธีจะผลใช้ผสมกับน้ำมะพร้าว หั่นลูกทาแก้หิด